อย่าย่อขาคู่ควยปู่ผู้ทังคือสิเป็นหลังจังจังเข้ากระจีหนังพันโตพี่นี่ได้เป็นผู้มางผู้มางทางป่าดงดิบสิบผู้ผาเต้าผู้ผาบ่บาอย่างทั้งอ่างกระต่ายข้ามองอะไรสวงอยู่ตายข้าหูวุฒิชัยพี่ก็ยังบ่ยานบ่ยานละตังให้เพิ่นลือให้พี่น้องชาว ชาวพลงามได้ซาวือวือซาวือวือเสียงทรงดังไกลว่าบักวุฒิชัยนี่มันตายข้าหูข้าหูแห่งสิดีใจล้นคนไอ้หยังมาโกมาขอสมสมสาเหลือใจเด้แฟนฟังเอ้ยเหลือใจเด้สาวสบู่เหลือใจหลายบัดอีหา เอาอิงอ่อนกับสบู่นั่นล่ะเจ้าจะเถียงข่อย สบู่อิงอ่อนถูมองไหนหอมมองนั่นเนาะแม่ หาเถื่อจื้อซื้อหมอลำบ่ได้สนับ เหลือใจเด้แฟนฟังเอ้ยสบู่เอ้ยอิงอ่อนเอ้ยเหลือใจเด้บัดอีหาอยู่บ้านอีหาอยู่บ้านปันเสือกระแลงดำโตของเจ้ากะมาสร้างเลือดลำทางเลือดลำงามของมองใสบักใช้ลำผีเคยจะเข็นทั้งใน ทั้งในบ่โดนเถียงห่างอย่าจับขางอ่างอย่าจับขางอ่างจับ จะจับขางอะปะแทงขางหลังเท่าคือสิเมามิงมวยโตคอยละมากลายเอาบ่นอผู้จังอายผู้จังอายชายสิแบ่งปัญหาบักใช้ลำพีกสิพาเมียมาเมียมาอีหาดำโสหางขนังโสขามันสาเมียเก่าดังโสขามันสาเมียเก่าขามันถิ่มก็ยังได้อีเท่า อีเท่าเอาไว้สิวุ่นวายขันโตน้องนั่นเล่าพี่ใดเอพี่ใดทุกอย่างสิทำตามได้เมียงามเด้อละผู้คือนางคือนางสู่แนวทำใดบูซาไหวเร็วใดก็เร็วแต่บ่ว่ายำกลางเว้นกลางเว้นเหลือว่ายำกลางคืนก่อนสิโกยคือแต่คนเปลี่ยนสิขันออมจังเอาสิขันออมจังเอา ขันใดผู้งามงามจังสิเป็นลูกเป็นเมียก่อนสินอนน้ำให้ คาดอ้อมคือค่อยเถิกอีซ้อนพ้นนี่นะ เว้าเพื่อนอีเสือกระแลงดำอยู่บ้านข่อยคือบ่งามคือเจ้าจะดิ โอ้ยย่ำกอดว่าสันว่าแม่นกำกบ อาข้าเจ้าบ่เคยกำกบก็เคยเห็นบ่รถแก่แกบซ้ายกระเปียดขวากระเปียด เออเอาไว้สำนีสะก่อนนอกเกี่ยวจับ